การยังไม่เป่านะ และเปิดขึ้นมากรรมการเป่าจบเกมครับ อาร์เซนอลชนะเชลซีไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะ ในบ้านของตัวเองเอมิเรตส์สเตเดียมนะ โอ้โห ก็ถือว่าหยุดฟอร์ม ที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ของอาร์เซนอลไปนะครับ หลังจากที่เสมอมาสี่นัดก็ ไม่ใช่เสมอมาสี่นัด เสมอมาสามนัด แล้วก็แพ้หนึ่งนัดนะ ในเกมนี้ก็มา เก็บชัยชนะได้อีกครั้งครับอาร์เซนอลก่อนที่จะไปเจอกับนิวคาสเซิลในเกมถัดไปนะ ก็ โหถือว่าเป็นเกมที่ในครึ่งแรกเนี่ยอาร์เซนอลค่อนข้างจะโอ้โหทำได้ดีแล้วก็กลับมาเป็น ทีมเดิมอีกครั้งนะ และส่วนในครึ่งหลังนี่ก็โอ้โห อาจจะผ่อนแผ่วลงไปพอสมควรนะสำหรับอาร์เซนอลนะครับ แต่สุดท้ายก็เก็บสกอร์ได้นะครับ ที่สามประตูต่อหนึ่งนะ อืมเชลซีมายิงในครึ่งหลังหนึ่งลูกนะครับ ก็ มาไล่เรียงกับ สิ่งที่เกิดขึ้นกันก่อนนะครับ ก็ อาร์เซนอลเนี่ย เริ่ม เริ่มเกมมาเนี่ยอาร์เซนอลก็ดูค่อนข้างจะดีกว่าตั้งแต่เริ่มต้นเกมมานะครับ แล้วก็จังหวะแรกสุดของอาร์เซนอลเนี่ยมีจังหวะที่ อ่าอัสเปริเกต้าเนี่ยโหม่งพลาดนะโหม่งเบาเกินไปนะครับ จะโหม่งเกินเคป้าแล้วก็ ไปเข้าทางคือโหม่งเบาอะแล้วก็ชาก้าที่วิ่งมาจาก ข้างหลังก็วิ่งมาจากแดนตัวเองเนี่ยแหละนะ แล้วก็พยายามจิ้มบอลนะลูกนี้พอโหม่งเบาเกินไปก็จิ้มบอลแล้วก็ติดมืออ่าไม่ใช่ติดมือติดขาเคป้านะครับ ลูกนั้นก็ยังไม่ได้นะ แล้วก็มาอีกทีนึงก็เป็นจังหวะขึ้นโหม่งของซาก้านะครับ แล้วก็เคป้าทำบอลหลุดมือ แล้วก็เชซุสได้ยิงหนึ่งรอบ แต่ว่ายังไม่ผ่านมือนะครับ จนมาได้ประตูแรกนะครับในนาที ในนาทีที่สิบ สิบเท่าไหร่สิบแปดนะครับ โดยมาร์ตินโอเดกานะครับ เป็นบอลจากริมเส้นฝั่งซ้ายนะ เอาจริงอาร์เซนอลบุกขึ้นฝั่งซ้ายวันนี้เยอะ เยอะกว่ามากนะ ฝั่งซาก้าอาจจะเบาๆบางๆหน่อยนะครับ ก็เป็นเล่นฝั่งซ้ายนะ แล้วก็เป็นกรานิตชาก้านะครับที่เปิดเข้ามาบริเวณหัวกะโหลกนะครับ แล้วเป็น โอเดกาที่ยิงลูกนี้ติดมือเคป้านิดๆนะครับ แล้วก็เช็ดคานเข้าประตูไปก็นำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ อาร์เซนอลก็บุกเรื่อยๆนะ จนมาได้ประตูที่สองนะ แล้วก็เป็นชาก้าแอสซิสต์คนเดิมนะครับ แล้วก็คนยิงคนเดิมมาตินโอเดกาคราวนี้เปิดเข้าไปตรงกลางกรอบเขตโทษนั่นเลยครับ ผ่านผู้เล่นเชลซีห้าหกคนมา แล้วก็โอเดกาได้ยิงลูกนี้ก็นำไป สองศูนย์ นะ ก่อนที่สามนาทีต่อมาอาร์เซนอลจะเปิดเอ่อ จะ เบิกประตูที่สามได้นะครับ จากการเปิดของ เบนไวท์ ไปที่เสาสองนะ แล้วก็เชซุสเก็บบอลได้นะ ส่งมาให้ชาก้า ชาก้าไม่ทันตั้งตัว ยิงติดบล็อก พยายามจิ้มจิ้มไปแล้วติดบล็อก แล้วก็เข้าทางเชซุสอีกทีหนึ่ง แล้วก็เชซุสก็ยิงสวนตัวเคป้าเข้าไป นำ สามศูนย์ อ่า ทีนี้เนี่ย เชลซีที่พอนำ สามศูนย์ ปุ๊บ เชลซีที่ไม่ค่อย press ในตอนแรกก็เริ่มที่จะ press แล้วก็อาร์เซนอลเริ่มที่จะ ลำบากในการขึ้นเกม มากขึ้น นะครับ แล้วก็ก็จริงๆก็คือก็ยังไม่มีอะไรนะ อืมก็จบไปครึ่งแรก สามศูนย์ นะในครึ่งแรกจะมีโอกาสเชลซีทีนึงที่ ชิเวลเบนชิเวลหลุดไปนะครับแล้วก็ โอ้โหได้ยิงค่อนข้างจะดุดเดียวอะ่ะคือจะจอเหมือนกันแต่ว่าแรมเดลลูกนั้นเซฟไว้นะ อืมพอเริ่มมาครึ่งหลังเนี่ยอาร์เซนอลก็เอาจริงเริ่มมาครึ่งหลังเชลซีก็เริ่มที่จะ ดูดีกว่านะ เชลซีก็ดูดีกว่าระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ เริ่มครึ่งหลังมาแป๊บหนึ่งเนี่ยเชลซีดีกว่ามาสักประมาณ ถึงห้านาทีหรือเปล่าไม่รู้นะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็จากนั้นก็เริ่มผัดกันไปผัดกันมาแล้วนะครับแล้วก็ สุดท้ายเป็นเชลซีที่ได้ประตูตีไข่แตกมานะเป็นบอลยาวของโควาซินนะครับ ยาบอลยาวเลยแทบจะครึ่งสนามนะครับส่งเปิดมาให้กับมาดูเอเก้ได้ ยิง ข้ามตัวของแรมเดลเข้าไปนะครับไล่มา สามหนึ่ง จากนั้นก็ ไม่ทันแล้วครับ ก็จบเกมไปด้วยสกอร์สามต่อหนึ่ง อาร์เซนอลก็ ไม่ได้ประตูมากขึ้นนะครับส่วนเชลซีก็ได้มาแค่ลูกเดียวนั่นแหละนะครับ ก็เกมนี้นี่ อาร์เซนอลนี่ในช่วง แรกเนี่ยผมว่า พอในช่วงก่อน ลูกที่สามเนี่ยเชลซีไม่ได้ pressing หนักๆเนี่ยผมว่าอาร์เซนอลก็ สบายนะเออคือค่อยๆขึ้นเกมมีเวลาได้ขึงมีเวลาได้ ตัดสินใจว่าจะบุกยังไงอะไรอย่างนี้นี่ผมว่าโอ้โห อาร์เซนอลเลยค่อนข้างสบายนะในช่วงก่อนลูกที่สามนะครับส่วนเชลซีเนี่ย เอ่อ ในเกมรุกเนี่ยผมว่าในครึ่งแรกเนี่ยชัดเจนเลยว่าโอ้โหโอกาสน้อยมาก โอกาสน้อยมากนะครับโอบาที่ลงมาเป็นตัวจริงหน้าเป้าเกมนี้นี่ก็ สัมผัสบอลอยู่ไม่กี่ครั้งสัมผัสบอลอยู่ไม่กี่ครั้ง นะครับ ส่วนเกมรับเชลซีเนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่าอาร์เซนอลได้ได้สามประตูก็ต้องส่วนหนึ่งก็เกมรับเชลซีที่ โอ้ไม่ค่อยจะดีนะครับ อืมอย่างลูกสองเนี่ยผมว่าค่อนข้างชัดนะคือ เปิดบอลเข้าไปโอริกาเนี่ยยืนอยู่ตรงแทบจะตรงกลางกรอบเขตโทษเลยแล้วก็ชาก้าก็เปิดปุ้ง เข้าไปในกรอบเขตโทษโอริกาก็ มีพื้นที่อยู่ตรงนั้นนะก็ก็ได้ยิงเหมือนแบบเหมือนมันเปิดเข้าไปง่ายๆไงไม่รู้นะครับลูกที่สองเนี่ย อืมนะครับ ส่วนลูกที่สามนี่ก็เหมือนเคลียร์กันไม่ขาดนะฝั่งเชลซีเกมรับเนี่ยไปล้มระเนกันละระเนระนาดอยู่สองสามคนนะตรงนั้นนะครับ ก็เลย นั่นแหละนะครับอืมครึ่งแรกนี่ผมว่าชัดเจนว่าอาร์เซนอลดีกว่าค่อนข้างมากนะ เออครึ่งหลังนี่อาจจะ คู่คี่สูสีกันแต่ว่าเป็นฝั่งเชลซีที่ได้มาหนึ่งประตูนะครับ โอ้โห วันนี้ก็ ผมว่า เพื่อพูดอย่างหนึ่งก่อนละกันว่าคือเทียนี่เนี่ยผมเห็นแล้วเมื่อ ช่วงหลังเนี่ย เทียนี่เนี่ยพอลงมาแทนซินเชนโก้แล้วเหมือนอยากจะให้เล่น inverted fullback เนี่ย ขยับเข้าไปกลางเป็นแบ็คที่บุกเข้าไปกลางเนี่ย พอเขาเล่นได้ไม่ถนัดนักเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าผมว่ายิ่งบิวอัพลำบากเลยเพราะว่า เหมือนมีจังหวะหนึ่งที่มาโกเยสเนี่ยได้บอล แล้วซินเอ่อแล้วเทียนี่เนี่ยขยับมาตรงกลางแต่ว่า เหมือนมันไม่ค่อยห่างจากเพื่อนมากนะครับมันทำให้ เฮ้ยมาโกเยสแบบ คือถ้าจะส่งไปซ้าย มันก็ไม่มีใคร ส่งไปตรงกลางเนี่ยที่เอาปกติเป็นซินเชนโก้ยืนอยู่เนี่ยเทียนี่ก็เหมือน position ตำแหน่งได้ไม่ค่อยดียืนตำแหน่งได้ไม่ได้ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะทำให้มาโกเยสเหมือนแบบ ไม่รู้จะจ่ายให้ใครนะครับ ซึ่ง เออก็เลยเป็นจุดที่ ต้องมาคิดนะว่าถ้าเทียนี่ลงมาแทนซินเชนโก้เนี่ย อืมให้เทียนี่เล่นเป็น ให้เล่นแบบเป็นฟูลแบ็กปกติ ดีกว่าหรือเปล่านะครับอืมเขาจะได้ถนัดกับตำแหน่งนั้นไม่บางทีคือผมรู้สึกว่าพอขยับเข้ามากลางแล้วบางทีเจอ press อย่างเงี้ยแล้ว เนี่ยอย่างไอจังหวะที่ผมยกตัวอย่างไปอะมาโกเยสไม่รู้จะจ่ายให้ใครนะ อืมคือถ้าอาเทียนี่ไปยืนฝั่งซ้ายไปเลยอ่ะมาโกเยสก็จะมีฝั่งซ้ายเขาไว้จ่าย ไปนะครับแต่พอมายืนตรงกลางแล้วพอถ้ายืนตำแหน่งไม่ดีเนี่ยมันกลายเป็นว่าอ้าวคนที่จะมารับบอลมันหายไปคนนึงนะครับ อันนี้ผมแค่แบบอยากพูดก่อนเพราะว่าเห็นในช่วงแบบ ช่วงหลังแล้วมันเห็นจริงๆว่า เออไปยืนตรงนั้นแล้วมันเสียคนไปคนหนึ่งในการรับบอลนะครับ อ่ะผมว่า มาดูแต่ละคนในเกมนี้ กันดีกว่านะอืมแรมเดลวันนี้ผมว่า ทำได้ดีเลยนะครับมี ก็ไม่มีจุดไม่มีจุดพลาดนะมี super save อยู่จังหวะหนึ่งของเบนชิเวลนะครับนอกจากนั้นก็ไม่ได้มีจุดผิดพลาดอะไรนะครับลูกคาแวนนี่ก็ โห จับแบบ รับเข้ามือเต็มๆนะ โดยรวม ผมพยายามคิดก่อนนะว่าเชลซียิงเข้าเกาะมีจังหวะไหนบ้างนะ แต่รวมๆก็ไม่มีพลาดเลยนะ สำหรับแรมเดลนะครับในเกมนี้ ก็ เอาไป หกจุดห้า แล้วกันแต่ว่าจังหวะเซฟก็ไม่ได้เยอะมากนะแต่ว่าโอ้โหเซฟสำคัญจริงๆนะไอ้ super save ลูกยิงของเบนชิเวลนะครับซินเชนโก้วันนี้ผมว่าซินเชนโก้ทำได้ค่อนข้างจะ ไม่ได้โดดเด่นนะไม่ได้โดดเด่นแล้วก็อาจจะเรียกได้ว่าต่ำกว่ามาตรฐานด้วยซ้ำนะเพราะว่าวันนี้ซินเชนโก้เนี่ยมีจ่ายบอลผิดพลาดจ่ายบอลติดอยู่พอสมควรเออแรมเดลผมว่าจังหวะหนึ่งแรมเดลมีจ่ายพลาดด้วยนะเป็นช่วง ช่วงท้ายครึ่งแรกเนี่ยแหละที่แรมเดลจ่ายพลาดแต่ว่าเชลซีลงโทษไม่ได้นะมีจ่ายพลาดด้วยแรมเดลนะครับ อ่าซินเชนโก้ซินเชนโก้วันนี้มีจังหวะจ่ายพลาดอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับวันนี้เอาจริงๆถ้านับเนี่ยอาร์เซนอลมีคนมีจังหวะที่หลายคนจ่ายพลาดอยู่พอสมควรมีซินเชนโก้โอเดกาดก็มีอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ อ่ะซินเชนโก้ก่อนนะครับก็มีจังหวะจ่ายพลาดอยู่บ้างนะครับนอกจากนี้ในเกมบุกเนี่ยอาจจะได้ขึ้นไปฝั่งซ้ายบ้างนะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเชื่อมๆนะแล้วก็ เนี่ยบอลในแดนกลางแต่วันนี้ผมว่าซินเชนโก้จ่ายพลาดบ่อยกว่าบ่อยบ่อยจ่ายผิดพลาดบ่อยกว่าปกตินะครับ แต่ว่าก็ประสานงานได้ฝั่งซ้ายได้เรื่อยๆเหมือนกันนะอืมแต่ว่า โดยรวมอาจจะไม่ได้หวือหวามากนะสำหรับซินเชนโก้นะครับ แต่ก็เอาจริงก็ฝั่งซ้ายก็ถือว่าเป็นฝั่งที่โดดเด่นกว่าฝั่งขวามากๆนะวันนี้ ซินเชนโก้ชาก้าทอสซานะเป็นฝั่งที่เด่นกว่าฝั่งนั้นมากแต่ว่า อย่างที่ผมบอก <laughs> ในแง่ของการจ่ายบอลนี่โอ้โหเกือบๆไปเหมือนกันนะซินเชนโก้เอาไปหกแล้วกัน อ่าสำหรับ หลังวันนี้นะกาเบรียลมาโกเยสวันนี้ก็ ทำได้ค่อนข้างโอเคนะแล้วก็เกือบจะทำประตูได้ประตูนึงนะจากจังหวะโหม่งแล้วโดนเตียโก้ซิลวาเคลียร์จากเส้นนะครับ เป็นเป็นโดนไหลเนี่ยแล้วพยายามขึ้นโหม่งแล้วก็โดนไหลแล้วก็โดนเคลียร์จากเส้นนะครับส่วนเกมรับก็ อืมอาจจะไม่ได้มีปัญหามากนะ มาโกเยสวันนี้ก็เอาจริงก็ช่วยกัน ก็ช่วยขึ้นเข้าปะทะโหม่งบอลก็อ่ะถ้าครึ่งแรกเนี่ยครึ่งแรกเนี่ยผมว่าเซนเตอร์แบ็กเนี่ยไม่มีปัญหาเลยคือ ช่วย คือโอบาเนี่ยได้บอลน้อยมากแล้วกาเบรียลเนี่ยวันนี้เนี่ยในช่วงครึ่งแรกเนี่ยเห็นจะชัดเนี่ยอีกส่วนหนึ่งที่มาโกเยสทำเนี่ยก็คือ หลายๆจังหวะที่กองเต้ได้บอลเนี่ยมาโกเยสจะเป็นคนที่เข้าไปถึงตัวกองเต้แทบจะทันทีเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งหน้าที่ในในวันนี้นะครับซึ่งก็ทำได้ค่อนข้างดีนะ แล้วก็พูดถึง คิว พี อาร์ ด้วยเลยแล้วกันนะ คิว พี อาร์ วันนี้ก็ไม่ต้องเจองานหนักมากนะก็ช่วยเหมือนช่วยเก็บบอลจังหวะท้ายๆเหมือนกันนะครับ เก็บบอลจังหวะท้ายๆซึ่ง เอ่อไม่ได้มีปัญหาแล้วก็วันนี้เนี่ยเกม pressing ต้องบอกว่าเกม pressing ของเชลซีไม่ค่อยหนักนะก็เลยยังไม่ใช่บททดสอบมากส่วน เวลาขึ้นเกมเนี่ย อืมคิวิออก็ อ่าเหมือนอ่าพอเชลซีไม่ได้ไม่ได้ press หนักนี่คิวิออก็ เหมือนไม่ได้ ไม่ได้ออกอาการลกอะไรให้เห็นมากเหมือนกันนะขึ้นเกมก็จะไปขึ้นมาก็เยส ซินเชนโก้อะไรฝั่งนู้นมากกว่าเหมือนกันนะก็เลย วันนี้ก็ทำได้โอเคทั้งคู่นะผมว่าคิวิออกับกาเบรียลมาก็เยสเอาไปคนละ หกจุดห้า แล้วกันนะซินเชนโก้ไปหกนะครับ เบนไวท์เบนไวท์ ก็วันนี้ช่วงครึ่งแรกเนี่ยพอเอาจริงผมว่า มีจังหวะเติมขึ้นพอสมควรนะ คือถ้าบอลได้บุกข้างซาก้าเมื่อไหร่เนี่ยเบนไวท์ก็เติมขึ้นไปให้ได้เห็นอยู่บ่อยๆเลยเหมือนกันนะครับแต่ว่า อพอมาเป็นครึ่งหลังเนี่ย นำมาเยอะแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เห็นเบนไวท์เติมเข้ามาเยอะมากเหมือนกันนะ อืม คือจะเห็นครึ่งแรกเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ แต่ก็ต้องบอกว่าการบุกฝั่งซาก้าเนี่ยมีไม่ค่อยเยอะเหมือนกันนะ ในครึ่งแรก ทั้งครึ่งแรกทั้งครึ่งหลังนะเอาจริงไปบุกฝั่งซ้ายไปฝั่งทอสซาซะเยอะนะครับ อืมแต่ว่าเบนไวท์พอได้ขึ้นไปฝั่ง ขวาเอาจริงก็ทำได้ ทำได้ค่อนข้างโอเคเหมือนกันนะก็ยังเติมเกมได้ขึ้นมาเรื่อยๆนะผมว่า โอเคเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เบนไวท์วันนี้พอมูดิกลงมาอาจจะอาจจะแบบลำบากเล่นลำบากนิดนึงแต่ว่า ในช่วงที่ อ่ายังเป็นสเตอร์ลิงสเตอร์ลิงเอาจริงสเตอร์ลิงนี่ก็ขยับไปขยับมานะเบนไวท์ก็ดูไม่ได้มีปัญหาเกมรับอะไร ขนาดนั้นนะครับ ส่วนเกมรุกก็ได้เรื่อยๆนะ เกมรุกก็เติมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็เอาไป หกจุดห้า แล้วกันสำหรับเบนไวท์นะ อืม อีกอีกหนึ่งตัวนะครับที่ ลงมาแทนตัวจริงในเกมที่แล้วอย่างจอร์จินโญ่ลงมาแทนปาเต้นะ วันนี้จอร์จินโญ่โดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะ มีบทบาทอยู่พอสมควรเลยนะจอร์จินโญ่ไล่บอลอยู่ค่อนข้างเยอะนะก็แน่นอนว่าเป็นคนที่อ่ะเอาบอลจากหลังไปกลางไปหน้านะครับจอร์จินโญ่ก็จะได้บอลเยอะแล้วก็วันนี้ผมว่าจอร์จินโญ่ค่อนข้างจะ ทำได้ค่อนข้างโอเคเลยนะมีจังหวะช่วงแรกๆของครึ่งแรกเนี่ยจอร์จินโญ่มีวางบอลยาวอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ถือว่าแม่นระดับหนึ่งนะครับจอร์จินโญ่แล้วก็ รับบอลพลิกบอลก็ทำได้ดีระดับหนึ่งนะสำหรับจอร์จินโญ่ในเกมนี้นะมีวางบอลยาวด้วยนะครับก็ ผมว่าทำได้โอเคนะครับในส่วนของเกมรับเนี่ยก็ต้องบอกว่า ทักษะเกมรับที่จอร์จินโญ่น้อยกว่าปาเตวันนี้ก็ไม่ได้ถูกทดสอบขนาดนั้นนะเพราะว่า อาร์เซนอล press ค่อนข้างสูงทำให้ บอลบิวอัพของเชลซีเนี่ยจะบิวอัพจาก จะบิวอัพจากแดนหลังนะมากลางมาหน้าเนี่ยคือเขาบิวอัพจากแดนหลังไปกลางไม่ได้นะพอไปกลางไม่ได้เนี่ยกลายเป็นว่าต้องออกข้างออกปีกอะไรพวกนี้นะครับกลางก็เลย อ่ะ จอร์จินโญ่ก็เลย คือพอบอลไม่ถึงกลางจอร์จินโญ่ก็เลยไม่ต้องมีหน้าที่ในการเล่นเกมรับ ในแดนกลาง กับคู่แข่งเท่าไหร่นะอย่างเอนโซวันนี้ก็โอ้โหเรียกได้ว่า แทบจะหายไปเลยนะแทบจะหายไปเลยก็ได้ไม่ได้พูดชื่อค่อนข้างน้อยนะส่วนใหญ่จะพูดชื่อโควาเซตและกองเต้ส่วนใหญ่ที่พยายามลงมารับบอลนะครับในช่วงครึ่งแรกนะครับในครึ่งหลังจริงเอนโซครึ่งหลังก็ ไม่ค่อยได้ยินชื่อเหมือนกันนะจากนั้นจอร์จินโญ่ก็ทำได้ดีนะวันนี้เอาไป หกจุดห้า ละกันนะครับ แล้วก็มาที่กรานิตชาก้าสำหรับผมเนี่ย Man of the Match วันนี้ผมให้กรานิตชาก้าเลยนะ ชาก้าวันนี้มีจังหวะ อ่ะแอสซิสต์ไปสองลูกแล้วก็มีจังหวะหนึ่งแตะลอดขาแล้วก็ได้ยิงนะแต่ว่าลูกนั้นติดเซฟ เคปานิดเดียวเสียดายนะ ชาก้าได้บุกขึ้นคือได้เติมเข้าไปในฝั่งซ้ายเยอะพอสมควรนะกรานิตชาก้าแล้วก็แน่นอนว่าสองแอสซิสต์ก็มาจากการเติมเข้าไปฝั่งซ้ายแล้วก็เปิดให้เข้าไปให้โอเดกาดทั้งสองลูกเอาจริงลูกที่สามเนี่ยเขาก็มีส่วนนะอืมก็เป็น ก็เป็นชาก้านั่นแหละที่พยายามยิงแล้วก็ติดบล็อกนะแล้วก็ไปเข้าทางเชซุสแล้วก็ได้ยิงซ้ำอีกรอบเป็นลูกที่สามนะครับก็วันนี้ผมว่าถ้าจะให้ Man of the Match ผมให้กรานิตชาก้าเลยนะแล้วก็มีส่วนอย่างที่ผมบอกว่าเติมขึ้นไปพอสมควรมีดักบอลได้นะแล้วก็ นอกนั้นก็ทำตามปกตินะชาก้าผมว่าเป็นอีกหนึ่งนัดที่ทำได้ดีตามปกติแล้วก็มีบวกก็คือแอสซิสต์มาสองลูกนะครับ ก็โอ้โหมันผมว่า ก็ Man of the Match สำหรับผมในเกมนี้นะกรานิตชาก้านะครับมาที่มาตินโอเดกานะวันนี้ก็ทำได้ดีเหมือนกันชาก้าเอาไปสัก เจ็ดจุดห้าแล้วกัน นะครับให้พอๆกับโอเดกานั่นแหละนะครับ โอเดกาวันนี้ก็ยิงไปสองประตูนะครับ แล้วก็ มีพาบอลขึ้นไปหลายๆจังหวะนะแล้วก็มีจ่ายบอลสิ่งที่โอเดกาวันนี้ผมว่า ทำ เออหักคะแนนนิดนึงนะคือวันนี้โอเดกาจ่ายบอลพลาดอยู่หลายครั้งอยู่เหมือนกันนะจ่ายบอลติดจ่ายบอลพลาดอยู่หลายครั้ง เหมือนกันนะสำหรับมาตินโอเดกาแต่ว่า ก็เป็นคนที่พาบอลขึ้นไปข้างหน้าได้ดีเหมือนเคยแล้วก็แน่นอนว่าทำได้สองประตู ก็ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะสำหรับมาตินโอเดกานะครับ อืมวันนี้เนี่ยไม่ไม่ไม่ได้ลงไปรับบอลเยอะนะเหมือนอาร์เซนอลพอไม่เจอ press หนักๆก็ ก็ขึ้นเกมได้ตามปกตินะโอเดกาก็เลยมีส่วนในการ ทำเกมรุกในในในพื้นที่สุดท้ายซะมากกว่านะครับแล้วก็แน่นอนทำได้สองประตูนะ มีจังหวะเล่นกับเบนไวท์เล่นกับซาก้าเล่นกับหลายคนอยู่บ้างเหมือนกันนะโอเดกา วันนี้ก็ทำได้ดีนะเอาไป เจ็ดจุดห้า เหมือนกัน สำหรับมาตินโอเดกานะครับข้างหน้ามาที่แดนหน้ากันบ้าง แดนหน้าวันนี้ มาที่ซาก้ากันก่อนแล้วกันนะครับซาก้าฝั่งขวาจะได้บุกน้อยหน่อยแต่ว่า บอลมาฝั่งซาก้านี่ก็ ดูได้ลุ้นอยู่เหมือนกันนะอืมแต่ว่าสุดท้ายฝั่งซาก้าก็ อาจจะไม่ได้ถึงขั้นทำอะไรได้ ได้ถึงขั้นเป็นประตูหรือว่าเป็นแอสซิสต์อะไรนะ นะบุกขึ้นมานี่เอาจริงฝั่งลูกที่สามเนี่ยก็มาจากฝั่งซาก้าเนี่ยแหละนะครับแล้วก็เป็นเบนไวท์เปิดเข้าไปแล้วก็เป็นเชซุสได้โหม่งนะจังหวะนั้นนะครับ ก็ ถือว่าซาก้าวันนี้ก็ ทำได้โอเคนะ ทำได้โอเคแต่ว่าพอไม่มีผลงานในด้านประตูหรือว่าแอสซิสต์เท่าไหร่นั้นก็ อาจจะพูดได้ว่า ไม่ได้ไม่ได้ถึงขั้นดีมากนะครับอาจจะทำได้มาตามมาตรฐานในการเลี้ยงบอลส่งบอลพาบอลขึ้นไปนะได้ยิงบ้างบางจังหวะนะครับแต่ว่า ก็มีติดลูกนึงเนาะแล้วก็มี ยิงหลุดกรอบไปลูกนึงนะครับของบุกโยซาก้านะ วันนี้ก็ อาจจะวันไม่ใช่วันที่ทำได้ดีที่สุดนะครับสำหรับบุกโยซาก้านะ เอาไป หก จุดห้า แล้วกันสำหรับบุกโยซาก้านะ เอาไปหกก็ดีซาก้านะครับก็ อีกฝั่งหนึ่งแล้วกันทรอสซาทรอสซาวันนี้ก็ อยู่ฝั่งซ้ายนะที่ จะได้บอลเยอะหน่อยนะไปเล่นฝั่งนู้นนะนะครับ เป็นฝั่งที่อาร์เซนอลบุกขึ้นมาค่อนข้างเยอะก็ทรอสซาวันนี้เอาจริงก็มีจังหวะจ่ายสวยๆไอเดียดีๆหลายอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็มีจ่ายบอลติดอยู่หลายครั้งเป็นอีกหนึ่งคนที่จ่ายบอลติดอยู่บ่อยนะวันนี้ผมว่าจ่ายบอลติดเนี่ยมีอยู่สามคนคือทรอสซาโอเดกะแล้วก็ซินเชนโก้นะ อืม แต่ทรอสซานี่ก็คือจะมีจังหวะที่จ่ายติดบ้างแต่ว่าก็มีจังหวะจ่ายสวยๆจ่ายผ่านดีๆมากบ้างเหมือนกันนะทรอสซาผมว่าทรอสซาวันนี้ลงเป็นตัวจริงเนี่ย ก็ทำได้ค่อนข้างโอเคนะครับมาร์ติเนลลี่ที่ลงมาแทนเป็นตัวสำรองเนี่ยมาร์ติเนลลี่เนี่ยต้องบอกว่า พอลงมาตัวเป็นตัวสำรองก็ต้องส่วนหนึ่งคืออาร์เซนอลเนี่ยอาจจะลงไป คือขึ้นเกมเหมือนอาจจะไม่ค่อยขึ้นไม่ค่อยขึ้นแล้วนะมันเลยกลายเป็นว่ามาร์ติเนลลี่เนี่ยได้บอลคนน้อยมากหลังจากที่ลงมาเป็นตัวสำรองนะครับ อืมแต่มันจะมาเทียบเออผมว่าอาจจะเทียบยากนิดนึงนะต้องเทียบทรอสซาตอนเป็นตัวจริงกับมาร์ติเนลลี่เป็นตัวจริงนะครับ ก็ ผมว่า ยัง ยังไม่ได้ถึงกับเกมนี้นะทรอสซาอาจจะยังไม่ถึงขั้น ดีเหมือนกับ เกาะตัวจริงกับก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานะแต่ว่าวันนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ผมว่าโอเคระดับหนึ่งเหมือนกันทรอสซานะ ก็ไม่ได้แย่มาก นะครับก็ดี ก็มีทั้งจุดดีทั้งจุดแย่นะก็คือจุดแย่คือจ่ายติดบ่อยไปนิดนะ สำหรับเกมนี้ทรอสซาแล้วก็ไม่ได้มีส่วนในประตูหรือแอสซิสต์อะไรเท่าไหร่นะสำหรับทรอสซาในเกมนี้นะครับก็เอาไป หกจุดห้า แล้วกัน นะครับ ส่วนเชซุสนะครับวันนี้ก็ ทำได้ประตูหนึ่งนะครับแต่นอกจากนั้นเนี่ย พยายามมีส่วนในการพักบอลอยู่หลายจังหวะเหมือนกันแต่วันนี้นี่โอ้โห ช้ำเหมือนกันนะเจอเข้าบอลอยู่หลายจังหวะนะครับเชซุส แต่ว่าเฮ้ยผมว่าหลายๆจังหวะก็ทำได้ โอเคนะ ก็พักบอลบ้างแล้วก็มีจังหวะยิงแต่ว่าโดยรวมนี่ผมผมก็คิดจังหวะเชซุสได้ไม่ค่อยเยอะเหมือนกันนะ อืมก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการพักบอลในแดนหน้าแล้วก็พอในช่วงหลังๆเนี่ยเป็นการเปิดบอลยาวเชซุสก็มีพักบ้างพัก พักได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ช่วงครึ่งหลังเนี่ยจะเริ่มพักไม่ได้แล้วเจอเจอกับตัวใหญ่ๆแล้วก็เจอลุมอย่างนี้นี่ลำบากนะอาร์เซนอลก็คนช่วยก็อาจจะน้อยลงนะ อืมเชซุสก็ เล่นได้ลำบากขึ้นนะครับก็ เอาไป หกจุดห้า แล้วกันเชซุสยิงได้หนึ่งประตูนะซาก้าเอาไว้สักหกแล้วกันส่วนทอสซาสัก หกจุดห้า นะ เหมือนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ผู้เล่นในเกมนี้นะผมว่า ก็ในแนวรุกอาจจะ เงียบๆไปนิดนึงนะครับ <laughs> ไม่เด่นช้าก้ากับโอเดกานะ นะครับ ก็ ประมาณนี้นะอืม และเป็นอีกหนึ่งนัดที่อาร์เซนอลเนี่ยเก็บ clean sheet ไม่ได้แล้วนะ อืมเราเก็บ clean sheet มาโอ้โหน่าจะหลายเกมติดแล้วนะที่เก็บ clean sheet ไม่ได้นะครับสำหรับอาร์เซนอลนะ เดี๋ยวโอ้โหย้อนกลับไปล่าสุดนี่ เกมชนะฟูลแลมฟูลแลม สามศูนย์ นะครับ อืมก็โอ้โหก็นานเหมือนกันนะ เป็นเดือนนะเดือนครึ่งนะครับที่อาร์เซนอลเก็บ clean sheet ไม่ได้แล้วก็เกมหน้าอาร์เซนอลนะครับเจองานหนักนะครับจะต้องไปที่เซนต์เจมส์ปาร์คนะโอ้ไปเป็นทีมเยือนเจอกับนิวคาสเซิลที่ฟอร์มกำลังดีเหลือเกินแล้วก็ อยู่อันดับที่สามของตารางคะแนนตอนนี้นะ โอ้แล้วก็เป็นทีมที่ดับฝันอาร์เซนอลเราฤดูกาลที่แล้วนะครับเราเนี่ยหลุด top four ด้วยการแพ้สเปอร์ก่อนนะครับแล้วก็ยังไม่หลุด top four จนกระทั่งมาแพ้มาแพ้นิวคาสเซิลนะ สองศูนย์ ในฤดูกาลที่แล้วนะ ถือว่าเป็นตัวแสบในฤดูกาลที่แล้วแล้วมาดูว่าปีนี้อาร์เซนอลจะแก้แค้นได้หรือเปล่านะหรือว่าจะเป็นตัวแสบเหมือนเดิมนะเพราะว่า เกมแรกของฤดูกาลนี้เนี่ยอาร์เซนอลเล่นในบ้านตัวเองเสมอนิวคาสเซิลไป ศูนย์ศูนย์ นะอืมก็คือยิงไม่ได้นะ น่าจะ ศูนย์ศูนย์ ใช่ไหม แต่เสมอกันนะครับ ก็เป็นทีมที่เกมรับดีมากนะครับสำหรับนิวคาสเซิล ถือว่าโดนยิงประตูไปน้อยที่สุดในลีกนะครับโดนยิงไปให้ยี่สิบเจ็ดประตูนะน้อยที่สุดแล้วในลีกนะก็ โอ้โหถ้าเกิดอาร์เซนอลโดนนำก่อนนี่เป็นเรื่องเหมือนกันนะสำหรับการเจอนิวคาสเซิลนะ อืม อ่านเม้นก่อนนิดนึงแล้วกันนะ คุณปูนแล้วก็บอกว่า อืมบอกว่าฝันดีเนาะ นะครับก็ โอ้โห เออ คงต้องไปนอนแล้วนะ อืมนะครับก็คงได้ฝันดีนิดนึงนะสำหรับแฟนอาร์เซนอลนะอาจจะนิดนึงตรงครึ่งหลังอาจจะเล่น drop กว่าครึ่งแรกนะครับแต่ว่าโอ้โหด้วยสกอร์ สามหนึ่ง ขนาดนี้ผมว่า ขาดพอสมควรนะอาร์เซนอลกลับไปเป็นอันดับหนึ่งของตารางคะแนนอีกครั้งนะครับก็อ่า นำเชลนำแมนซิตี้อยู่สองแต้มเหมือนเคยนะแล้วก็ ฮะอ่า แข่งมากกว่าแมนซิตี้สองนัดนะครับก็ โอ้จะให้แมนซิตี้สะดุดนี่ก็ลำบากหน่อยนะครับแมนซิตี้นี่ก็นัดที่เหลือก็มีแค่เชลซีไบรตันแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดที่ดูจะโอเคหน่อยนะเบรนท์ฟอร์ดตอนนี้ดีไหมเนี่ย มีเชลซีไบรตันเบรนท์ฟอร์ดนะครับ นอกนั้นนี่ก็เป็นพวกเวสต์แฮมเอเวอร์ตันลีดอย่างนี้นี่โอ้โหแต่ละทีม ผมว่าดูค่อนข้างจะสบายกว่าอาร์เซนอลเยอะนะ ดังนั้นก็ผมว่า ถ้าเชียร์อาร์เซนอลก็ดูดูเอาชนะเป็นเกมๆเลยแหละนะ ดู ดูชนะเกมหนึ่งก็ ดีใจไปนะแล้วก็ ถ้าจะลุ้นแชมป์นี่ผมว่า เหนื่อยและยากแล้วนะครับ นะครับก็มาเจอกันได้นะนัดถัดไปนะครับในคืนวันอาทิตย์ตอนสี่ทุ่มครึ่งอ่ะเป็นเวลาที่ ง่ายๆหน่อยสำหรับหลายๆคนนะ อืม เจอกับนิวคาสเซิลนะที่เซนต์เจมส์ปาร์คมาเจอกันได้นะครับอาทิตย์สี่ทุ่มครึ่งวันนี้ก็คงเท่านี้นะครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเกิดถูกใจจริงๆก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดไลฟ์หรือว่าคอนเทนต์ใหม่ๆของผมส่วนวันนี้ผม Gunners Fanboy ต้องขอตัวลาไปก่อน